ผลการแข่งขันนะครับขออภัยครับเป็นผลการจัดอันดับโลกกอล์ฟหญิงล่าสุดปรากฏว่าเป็นโปรเมเรียนั้นคงรั้งอันดับ 2 ของโลกไว้อย่างเหนียวแน่นครับ เป็นการประกาศอันดับโลกล่าสุดของนักกอล์ฟหญิงประจำสัปดาห์นี้ครับและตกเป็นของโปรเม เอรียาจุฑานุกาลที่ยึดอันดับ 2 ของโลกไว้ได้อย่างเหนียวแน่นและเตรียมลงแข่งรายการใหญ่สุดสัปดาห์นี้กับ CME Group Tour Championship ครับอันดับหนึ่งนั้นคงว่าตามหลังค่อนข้างขาดลอยนะครับกับลิเดียโคจากนิวซีแลนด์มี 12.73 คะแนนส่วนทางด้านโปรเมนั้นมี 8.39 คะแนนอันดับ 2 นะครับอันดับ 3 คือชุนจีจากเกาหลีใต้และในท็อป 10 ของอันดับโลกนักกอล์ฟหญิงนั้นปรากฏว่ามีโปรสาวจากเกาหลีใต้ถึง 5 คนเรียกได้ว่า 50% ของจากทั้ง 10 คนนะครับอันดับโลกของโปรไทยคนอื่นนั้นโปรแหวนพรนมเพชรล้ำเพิ่งจะคว้าอันดับ 12 มาได้จากรายการที่เม็กซิโกขยับขึ้นมาอยู่อันดับ 45 ของโลกโปรโมโมริยาจุฑานุกาลพี่สาวของโปรเมอันดับ 81 ของโลกและโปรเน็ตนนทยาศรีสว่างอันดับ 140 ของโลกครับในช่วงวันศุกร์เสาร์ที่นี้นั้นจะเป็นการแข่งขันรายการใหญ่ครับ CME Group Tour Championship นี่คือรายการส่งท้ายปีของ LPGA Tour และทุกคนนั้นก็จะลงล่าแชมป์รายการนี้ปรากฏว่าโปรเมนั้นมีลุ้นในการคว้าเงินรางวัลก้อนโตและมีโอกาสในการรับรางวัลนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมประจำปีนี้ด้วยนะครับ เจอกันนะครับกับรายการ CME Group Tour Championship ในช่วงของสุดสัปดาห์นี้ครับลุ้นกันว่าโปรเมนนั้นจะสามารถคว้ารายการส่งท้ายปีกันได้หรือเปล่ากับแชมป์ในรายการนี้และมีโอกาสในการคว้ารางวัลนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมประจำปีนี้ครับคุณพนิการคุณนัทครับ